เขาคืออัจฉริยะผู้คิดค้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นิโคลาส เทสลา ผู้ฝันจะมอบพลังงานฟรีให้กับโลก ผ่านหอคอย Wardenclyffe อันยิ่งใหญ่ แต่ความฝันนั้นกลับถูกทำลายโดยผู้ที่กลัวว่าเทคโนโลยีของเขาจะสั่นคลอนระบบอำนาจและผลประโยชน์ของโลก แต่เรื่องที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เทสลาอาจไม่ได้สร้างแค่พลังงานฟรี มีทฤษฎีว่าเขาได้สร้างพิมพ์เขียวของอาวุธลำแสงมรณะ ที่สามารถทำลายล้างกองทัพได้จากระยะไกล และเมื่อเขาเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เอกสารงานวิจัยทั้งหมดของเขาก็ถูกยึดไปโดยรัฐบาลสหรัฐ และถูกประทับตราลับสุดยอดตลอดกาล เทคโนโลยีที่หายไปเหล่านั้นคืออะไรกันแน่ มันถูกนำไปพัฒนาต่ออย่างลับๆ หรือถูกทำลายทิ้งไปแล้ว ความลับของเทสลายังคงรอคอยการเปิดเผย คุณคิดว่าเทคโนโลยีของเทสลาถูกซ่อนไว้ที่ไหน?